35 พาราโบลา y ยกกำลังสองเท่ากับ 4ax มีจุดกำเนิดเป็นจุดยอดและผ่านจุด5ลบ4ดังนั้น latus rectum เนี่ยยาวกี่หน่วยนะครับ ยาวกี่หน่วย โอเคปะ ตรงนี้ไปทบทวนในเรื่องของพาราโบลานะครับ ถ้าอยู่ในลักษณะเนี้ยมันจะเป็นพาราโบลาตะแคง โอเคปะ มันจะเป็นพาราโบลาตะแคงนะครับ รูปมาตรฐานของมันก็คือ y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ 4a x ลบ h โอเคไหมตรงนี้นะครับมันอยู่ที่จุดยอด มันก็จะเหลืออะไรครับ y กับ x เฉยๆ แค่นั้นเอง ไม่มีค่า k และค่า h โอเคปะ นะ มันเลยมีจุดกำเนิดที่จุดยอดนั่นเอง ตรงนี้นะครับ ถ้า a มากกว่า 0 มันจะเป็นกราฟตะแคง ขวา a น้อยกว่า 0 จะเป็นกราฟตะแคง ซ้าย สังเกตใน choice นะครับ ค่า a มันมากกว่า 0 แน่นอน ดังนั้นตรงเนี้ยเป็นกราฟตะแคงขวาอยู่แล้วนะ ไอสิ่งที่เขาถามหา latus rectum เนี่ยนะครับ มันมีค่าเท่ากับ 4a ตรงนี้ โอเคปะ ดังนั้นจากสมการนะ y ยกกำลังสองเท่ากับ 4ax น้องก็แทนค่าคู่อันดับตรงนี้เข้าไปได้เลย ค่า y คือลบ4ยกกำลังสองเท่ากับ 4a x คือ 5 แบบนี้ 16 เท่ากับ 4a คูณด้วย 5 ดังนั้นค่า 4a ที่เราต้องการหาเท่ากับ 16 ส่วน 5 นั่นเอง 35 ตอบ 3 นะครับ แบบนี้ โอเคนะ